ไหนอะรวมกันมาเปล่า
อืม
ที่ว่ารวมกับผ้าคีริ้วอะที่แม่ถือมา
รวมรวมรวม
อ๋อ
สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถแต่ง
เลือกแม่มีเดี๋ยวแม่เอามาซักใส่ไม่ต้องซื้อ
รถแต่ง แบบมีเสียงโคตรตึง นี่ รถแต่ง ดูสิรถแต่ง แบบนี้นะครับ จะเอาปืนสไนมามา เพื่อส่องนะครับ อาร์ บี จี เรามาดูกันนะครับ ท่ออย่างตึงอะครับ ดูสิ ตึงมากอะ โคตรเท่ โซ่ดูโซ่ ขาหมดเลย แล้วก็มีพวงมาลัยด้วยหรือเปล่าเนี่ย ใช่พวงมาลัยไหม อาจจะใช่ก็ได้นะ แล้วก็ดูสิครับ ดูที่จับดีครับ สีดำ เท่มาก แล้วมาดูที่นั่งครับ โอ้ เท่มาก ดูไกลๆเท่มากเลย เราไปดูข้างๆกันนะครับ ดูข้างๆนะ อุ้ย เท่ว่ะ นี่ก็ วัยรุ่นผมอ่านไม่ออกนะอังกฤษอะ อันนั้นแค่วัยรุ่นเมคอะไรประมาณนี้ เท่มากๆ อันนี้คือที่สักเกียร์นะครับ โอเค ดูเสียงดิยังตึงอ่ะ เสียงโคตรตึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ผมแต่งชุดแป๊บ แล้วผมก็จะหมอบด้วย ดู หมอบหมอบหมอบสิ อู้ เสียงอย่างตึงอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปแข่งนะครับ เอามาแข่ง นี่นี่นี่ จริงๆผมว่าไปได้นะ แต่ผมขี้เกียจว่าผม จะทดลองเสียงไปด้วย เสียงอย่างตึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอีกรถหนึ่งนะฮะ รถอีกรถหนึ่งนะครับ
ก่อนมาดูเนี่ยแม่ของแม่มาดูสิ
ดูนะครับ
ตอน
ฮะ
อ๋อทำได้ แม่ของแม่ เหมือนไหม เห็นไหมเหมือนแม่มุกไหม
เหมือน โอเคครับ
มังกรเขาเรียกเขาว่ายายทวด
นี่ อู้ รถนี้เท่นะครับ ดูแล้ว รถคันนี้ก็เท่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รถคันนี้ไปแข่งนะครับ มาดูครับ มาดู โคตรตึง ไปไปกันครับ เสียง เสียงอย่างดังอะ เหยียบเลย โอ้ ยกล้อ ยกล้อ หมอบตบ โอ้ย ไม่เอาครับ อย่ายิง อย่ายิง ตำรวจอยู่ใกล้ๆ หาไฟแดงเลยแล้วกัน หมอบครับหมอบ โอ้ ค้างค้าง โอเค เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะครับ เบาเสียงแป๊บ ตีบ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นนะครับ ชนเลย เราย้อนสอนนะครับ ดีฟดีฟ โอ้ท่าดีบังตึงอ่ะ โอเคครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ไปกันนะครับ ซิ่งเลยซิ่งเลย เบรกเบรกเบรก เราต้องมาทางนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม โอเค เราเอารถอันนี้แล้วกันนะครับ รถที่ผมใช้นะ ยกล้อครับผม ซิ่งครับ ซิ่งครับ โอ้เสียงบักมาก ซิ่งครับผม ซิ่งเลย ซิ่งเลย เย่เอ้ย แต่มันได้เงินด้วยนะ แต่มันได้เงิน ทีละร้อย ถือว่าดี ไปเราซิ่งนะครับ รถคันนี้ก็แรงนะครับ เดี๋ยวผมเอารถคันคันใหม่มานะคะ เฮ้ย ออกออกออก ออกก่อนออกก่อน โอ้ยอย่าบอกแล้วผมต้องแข่ง อ่าลองรถอันนี้กันต่อครับ โอ้ ผมต้องหมอบแล้วครับ เสริมหน้า โอเคเขาได้มาเป็นพันเลย เฮ้ยได้มาเป็นพันเลยเหรอเนี่ย อ๋อได้มาเป็นพัน เก็บตังค์ได้นี้ได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะใช้เป็น รถ นี่นะครับ อืมเอาเป็นรถอันนี้นะครับ อันนี้ก็แรงนะครับ โอเคครับเรามาแข่งกันครับ อ่า เฮ้ยสปอร์ตเลยเฮ้ยรถไฟนี่นะ ไปแล้วครับผม โอ้ยซิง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  ปิ้นหน่อยครับปิ้น ยกล้อเข้าเส้นชัย อ๋อมันต้องมาอย่างนี้โอเคครับ รถคันนี้ก็ถือใช้ได้เลยนะครับผม หมอบครับหมอบ โอ้รู้สึกแหลกจัง อีกแหลก เดี๋ยวผมมาทำหน้าปกคลิปแป๊บนะครับ ทำหน้าปกคลิปก่อน ทำหน้าปกคลิปก่อนนะครับ รถคันนี้แรงจริง โอเคครับหน้าปกคลิป เดี๋ยวทำหน้าปกคลิปแป๊บนะครับผม โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาหน้าปกคลิปสามสองหนึ่ง โอเคครับแคปแล้ว เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ อ๋อ โอ้ไฟไม่เพียงพอ ลบรูปไปอันหนึ่งนะครับ โอเค โอเคไฟไม่เพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย